สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีแม่จอยครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้คือเก่าครับพ่อใหญ่อ้วนมาอยู่ใกล้ๆสองคุณสองคุณยายเพราะว่าอยู่ใกล้ๆคามันจังสิเป็นคนมีค่านะแม่เนาะ
จ้า
ครับ อันนี้ก็คุณแม่หลอดนะครับเด้อเห็นหลายหลายเที่ยล่ะอยู่ในคลิปของพ่อใหญ่อ้วนครับ อันฟังนี่คุณแม่หลอดครับ เป็นอ่าข้าราชการหลังเกษียณครับผมก็มากลุ่มมาร่วมกัน เป็นคนเพิ่นเพ่อยู่ไสก็แม่คนเพิ่นเพ่
โอ้ บ้านอยู่ทางน้ำพองจ้า
ของน้ำพองต่อมาอยู่ในเมืองขอนแก่นโดนแล้ว
มาเลี้ยงหลานค่ะ
ครับมาเลี้ยงหลาน
มาเฮ็ด
ครับ
ช่วยยาย
ครับนี่นะทั้งนี้ทั้งนี่เสียเขียวๆสวยๆเนี่ยก็คุณยายจอยครับ ผมเป็นคนขยันครับ ดูนอนอยู่เฮียนเป็นบ่นอน <laughs>
แต่ก็นอนเป็นละเนาะมันก็เมียอยู่
นอน เคยนอนเว้นจักเที่ยบ่ <laughs> เคยนอนจักแล้วที่รถไก่เฮียนไก่ซ่านไปบ่เห็นนอนเว้นอยู่อยู่เลาะไร่เลาะหน้าพี่ตอนแต่น้องเฮ็ดประจำร่างกายก็แข็งแรงแน่เนาะแม่เนาะ
โอ้แข็งแรง
อืมแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงโรคภัยก็บ่เบียดเบียน เป็นเบาหวานบ่ก็
บ่ทันได้เป็น
นั่นเห็นบ่ย้อนย้อนความที่
แข็งแรงสุขภาพ
แข็งเฮาเฮ็ดเวียกล่ะบ่ทันได้เป็น
ออกกำลังกายอยู่เรื่อย
เท่าใดก็อายุอะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่
พุ่นน่ะผู้ลางคนก็เป็นเบาหวานแล้วเด้ตั้งแต่มันหุ่นตุ้ยนุ้ยคือยังอีแม่แล้วนี่ ส่วนมากก็สิเป็นเบาหวานมาถามหาครับผม เพราะว่าพ่อตาอันอายุหลายขึ้นมาแล้วก็คือยังคือยังไม่หลอดนี่ล่ะกันเกษียณแล้วผู้ลางคนก็อยู่เฮียนซื่อๆเด้เนาะแม่เนาะอยู่เฮียนนอนฟังเพลงบ่ขยับขยันบ่ค่อยไปไสมาไส
ค่ะ นี่โอ๊ยนอนบ่ค่อยเป็น
ครับนั่นล่ะก็เฮ็ดให้โรคภัยไข้เจ็บมายาม คือยังพ่อใหญ่อ้วนนี่ล่ะพ่อใหญ่อ้วนนี่ก็หัวตาห้าสิบกว่าปีก็พยายามออกกำลังกายครับเบาหวานกับท่านมีกันนะครับ เด้อเบาหวานกับท่านมีเป็นโรคเดียวแม่อย่างนี้
โรคหยังบัดนี้
เป็นมาหลายปีแล้วแม่แม่แก้บ่หายจักเที่ยเป็นโรคซับจาง <laughs> โรคซับจางพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มียารักษาก็บอกพ่อใหญ่อ้วนเด้อครับเด้อ
โอ้
ว่าแต่ขยันบ่จางดอก
นี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นว่าคนขยันบ่มีมื้ออดตายนะแม่เนาะได้มื้อเท่าใดก็ดีได้มื้อละห้าละสิบได้ทุกมื้อดีกว่าเฮาสิ
ใช่ต้องขยัน อ้าว
ดีกว่าเฮาสิ
เงินมันอยู่นำคนขยัน
ครับ เงินอยู่นำคนขยัน
ค่ะ
ครับคือยังพ่อใหญ่อ้วนนี่ล่ะหาแวะกินข้าวบ้านพี่น้องเฮียนนั่นเฮียนนี่บ่ค่อยได้จกเงินเจ้าของซื้อบ่ได้เด้อครับ ผมอ่าพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาเล่น <laughs> นำสองคุณยายนี่ก็อาศัยกินข้าวนำเพิ่นนี่ล่ะทำท่าฮอดยามหิวข้าวทำท่าย่างกายมาโลดตัวเฮ็ดแล้วแล้วมัดเป็นกำติแม่บัดนี้
บ่เฮ็ดส่ำนี้แหละสั่งเป็นกิโล
โอ้ขายเป็นโลบ่บัดนี้
เพิ่นเอามาเพิ่นเอาเป็นโล
สามโลร้อย
โอ้สั่งเป็นโล
สามโลร้อย
สามกิโลร้อย
ค่ะ
โอ้ นี่กำหนึ่งนี่ที่แม่มัดนี่สิได้ประมาณจักขีดนี่
มันบ่แม่นสี่มัดติรึกิโลหนึ่ง
สี่มัดโลหนึ่งประมาณประมาณนี้
โอ้ประมาณนี้บ่ สี่มัดกิโลว่าสุดยอดสุดยอดผู้เพิ่นมารับไปเพิ่นก็ไปต่ออีกเฮานี่เพิ่นเอิ้นว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดนี่เฮาเป็นเฮาเป็นต้นน้ำสันสันสันภาษาเศรษฐกิจว่าเป็นต้นน้ำการทำมาหากินสิมีสามระดับคนผลิตนี่เขาเอิ้นว่าต้นน้ำพ่อค้าคนกลางเขาเอิ้นว่ากลางน้ำปลายน้ำคือคนขายให้ผู้บริโภคส่งออกประเทศนอกจังซี้ครับเขาเอิ้นว่าปลายน้ำคนที่มีผลกำไรที่สุดก็คือปลายน้ำผู้เพิ่นมีความสามารถเนาะแม่เนาะเฮามีความสามารถส่ำนี้เฮาก็ส่ำนี้เนาะแม่เนาะถือว่าสุดยอดแล้วครับผม
ส่ำนี้ล่ะแม่น
นี่แหละครับผมบางท่านเห็นข่าหอมๆข่าสวยๆอยู่ในตลาดอาจจะเป็นตลาดเมืองขอนแก่นหรืออาจจะเป็นตลาดทางอื่นเพราะเพิ่นก็ส่งไปทั่วทั่วประเทศด้วยกันอาจจะเป็นข่าที่มาจากฝีมือนี่ล่ะฝีมือของคุณแม่จ่อยนี่ล่ะปลูกแบบสารไร้สารพิษเนาะแม่เนาะ
แม่น
ไร้สารพิษก็ถือว่าเฮ็ดงามนี่อันซันเฮาเฮ็ดดีๆหัวมันสิมีโอกาสใหญ่กว่านี้บ่แม่
ใหญ่
อันอันใหญ่ตอนนั้นสิแก่ไปเลยบ่ครับผม
คันข่าเรา มันก็บ่แก่ปานใดมัน ข่าปลูกใหม่มันสิหัวใหญ่หัวขาว
ครับ
อันนี้มันเป็น
สมัยเป็น
ข่าเก่า
อันเด็กน้อยเคยปลูกข่าบ่ครับคุณแม่ครับคุณแม่หลอด
เห็นเห็นนั่นยายเลาปลูกอยู่
ดีปลูกไว้แต่กินเนาะเพราะว่า
ยายอยู่บ้านเพิ่นปลูกแต่ว่าบ่ได้ขาย
เพราะว่าพืชสมุนไพรแบบนี้มันเป็นเป็นเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่เราต้องปลูกไว้เนาะมีข่ามีตะไคร้
ค่ะ ค่ะ เพิ่นปลูกอยู่หน้าบ้าน
มีข่ามีตะไคร้มีหยังครับผม
เพิ่นปลูกอยู่เลาะรั้ว
ผักอีตู่
ครับ
บ้าน
ผักกะเพรา
ปลูกไว้กินค่ะ
ครับ
ของที่ใส่แลงใส่งายเรานี่ล่ะ
แต่ว่าซุมื้อนี้ คันเราปลูกใบกะเพราแหน่ใบหยังแหน่มันสิมีปัญหาเรื่องนกนกมากิน
เออ นกมัน เราปลูกหลายมันก็บ่กินเบิดดอก
เนาะนก นกจอกนกหยังมากินเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับเพราะว่า
ของมักมัน
ครับคนซุมื้อก็บ่ค่อยไปรังแกเดะซุซุมื้อนี้นำถนนนำสายไฟมีกระรอกกระแตมีหมดซุนี้ <laughs> เออบ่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 ทำร้ายมันคือเก่าเดะสมัยแต่กี้เนาะแม่เนาะเป็นอันซุมื้อนี้เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้อนุรักษ์ช่วยกันถือว่าคนรุ่นซุมื้อนี้ก็เริ่มอนุรักษ์เพราะว่าส่วนมากเราก็
เจ็ดโตนว่าติ แม่น แต่กี้มันบ่รู้จักอันนี้ย้าน
เรามีแต่ซื้อมันมีมันมีอันคลังอาหารอยู่นำห้างนำหยังหลายครับผมเราก็ไปซื้อกินเอาแนวนี้เราก็ไปถ้าเบิ่งสวยงามแต่กี้มันอึดมันอยากแต่กี้มันอึดมันอยากเราก็ต้องอันนั้นเราแต่ว่าซุมื้อนี้ก็
ซุมื้อนี้ก็อึดแล้ว อึดเงินแล้วซุมื้อนี้
ก็มันก็อยู่กับการมันก็อยู่กับการดูแลมันอยู่กับการวางแผนของแต่ละครอบครัวซั้นผู้เพิ่นวางแผนดีเพิ่นก็อยู่ได้ฮอดสิ้นเดือนอยู่ซั้นผู้เพิ่นวางแผนบ่ดี
<laughs>
<laughs> สมหวังอั่นเงินภายในอนาคตก็สิอยู่บ่ค่อยได้นั่นก็ยังพ่อใหญ่อ้วนนี่พ่อใหญ่อ้วนวางแผนดีเด้ครับพี่น้องครับพ่อใหญ่อ้วนวางแผนหากินข้าวบ้านพี่บ้านน้อง
<laughs>
<laughs> มื้อนี้เขาว่ากินข้าวอยู่กับแม่จ่อยครับ นี่แหละครับผมก็แม่หลอดนี่แหละบ่ได้จกกันจักบาทอิ่มแน่นท้องอิงติ่งครับ อันนี้ก็สิได้ประมาณจักโลแม่อยู่นี่แม่
ได้พอ
สี่ห้าโลบ่
ห้าโลหกโลบ่นี่
โอ้ครับห่วยสามโลร้อยหกโลจะได้เงินสองร้อยต่อมื้อนี่แม่ โอ
หาลางมื้อ้ได้ห้าร้อยอยู่เดะ
งูนั่นแหล้ว
สี่สี่มัดน่ะประมาณร้อยหนึ่งสามโล
โอ้ครับ นั่น ก็ถือว่าดีครับผม เอามื้อนี้ก็ขอบคุณ คุณแม่จ่อย ขอบคุณแม่หลอดครับผมขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า
นี่แหละครับ มาอาศัยไผ่เพิงที่ละ
อืม
แล้วก็ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำว่า นี่นะครับ พ่ออ้วนเป็นคนมีค่าอยู่เด้ครับบ่แม่นว่าคนไร้ค่าเด้ครับ
อืม
เป็นคนมีค่าครับผม เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ทั้งสองครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ